ก็นะครับคุณเลือกที่จะไม่ทำและหาที่พักที่แถวชานเมืองต่อไปนะเอ้ยไม่ใช่ชานเมืองดิไม่ทำและหาที่พักแถวในเมืองต่อไปนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าที่คุณเลือกนั้นจะถูกหรือว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่านะครับ ฉันว่าเราควรดูแถวนี้อีกสักหน่อยดีกว่านะ ถ้าไม่เจอจริงๆอ่ะค่อยไปดูแถวนั้นดูก็ได้นะ ผมตอบแบบนั้นไปกับแอนเพราะผมคิดว่าที่ชานเมืองนั้นไม่ค่อยมีที่พักมากนัก ที่พักแถวนั้นจึงน่าจะเต็มหมดแล้ว แถวทางนั้นยังค่อนข้างเปลี่ยวด้วย ถ้าโค้ชคงพูดแบบนั้น ฉันจะลองหาที่พักแถวนี้ดูก็ได้อีกทีค่ะ แอนไปดูนี้นะ เดี๋ยวฝั่งนั้นฉันจะดูเอง ค่ะ แล้วผมก็เดินไปที่สี่แยกเพื่อที่จะข้ามถนน ตอนนี้สัญญาณไฟถนนคนเดินยังเป็นสีเขียวอยู่ ผมจึงรีบวิ่งข้ามถนนไปด้วยความรีบร้อน แต่ในระหว่างที่ผมกำลังข้ามถนนอยู่นั้นเอง คอสคุงระวัง โอ้ย โอ้ย เจ็บชะมัด แอนนี่เธอทำอะไรกันเนี่ย ผมตะโกนถามแอน เพราะเมื่อกี้นี้เธอไปวิ่งไปหาผมกลางถนนและผลักผมออกมา แอน แต่แล้วเมื่อผมมองไปหาแอน ตาของผมก็เปิดกว้างด้วยความตกใจสุดขีด แอนถูกรถชนเข้าอย่างจัง ร่างกายของเธอกระเด็นไปกระทบกับพื้นเลือดไหลนองทั่วทั้งบริเวณ ผมรีบวิ่งเข้าไปหาเธอเพื่อดูอาการของเธอ ยายบ้า ทำไมถึงต้องมารับเคราะห์แทนฉันด้วยเหรอ ผมด่าว่าเธอออกมาอย่างเดือดดาล เที่ยวตัวเข้ามาผลักผมเพื่อช่วยให้พ้นรอดจากการถูกรถชนด้วยไม่คิดถึงชีวิตของตัวเองแบบนี้ ฟื้นสิแอน ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลให้ทีครับ ตรงนี้มีคนโดนรถชนครับ ผมพยายามเรียกแอนให้คืนสติ และตะโกนบอกให้คนแถวนั้นช่วยเรียกพยาบาล รถพยาบาลให้ แอน ฟื้นสิ ผมพยายามเรียกเธออีกตั้งหลายครั้ง เด็กสาวที่กำลังนอนหลับอยู่บนตักของผม แต่ว่าแม้ผมจะพยายามเรียกเด็กสาวที่อยู่ตรงหน้าคนนี้มากเท่าไหร่ เธอก็ไม่ตอบรับผมเลย เลือดของเธอยังคงไหลไม่หยุด เหมือนกับผมที่ยังเรียกเธอต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่หยุดเช่นกัน แอน ผมเรียกเธอด้วยเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าผลลัพธ์ของมันยังเหมือนเดิม แอนไม่ลืมตาขึ้นมาแม้แต่จะพูดตอบกลับคำเรียกของผมเลย และตอนนี้ผมก็ไม่ยินเสียงลมหายใจของเธอแล้วด้วย นั่นเป็นสัญญาณที่บอกได้ว่า เธอได้จากโลกนี้ไปแล้ว แอน ผมตะโกนเรียกชื่อของเธอออกมาด้วยครั้งด้วยความบ้าคลั่งและหยาดน้ำตาที่ไหลรินออกมาจากตาของผม Bad Ending 1การสูญเสีย ก็นะครับ คุณได้เลือกเส้นทางที่ผิดนะครับ ก็ไปดู True Story ได้ในอีกทางเลือกหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็สำหรับ Destiny The Last Miracle Marie Project ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมนายคุงก็ขอลาไปก่อนจริงๆแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าเศร้ากันล่ะ ฮ่าฮ่า